ครับผมพี่แวนก็จะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับการประกวดตั้งแต่ Day one ไปจนนะครับสำหรับวันสุดท้ายได้คือวัน Grand Final นั่นเองเชิญพี่แวนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พีดีแล้วก็แฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์มากๆก็คือ T-Pop เนาะ
ถูกต้อง
เวลาอยากจะบอกว่าทุกคน เวลาเก็บตัวของเราเนี่ยสามสิบห้าวัน ห้า สัปดาห์ แค่ ห้า สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตน้องๆทุกคนไปเลย ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ทีมงานนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะหนึ่งล้านเนี่ยอยากจะอยากจะสอบถามว่าอายุจำกัดใช่ไหมคะพี่วา บอกทุกคนแบบอยากพอมาก ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยเกิดแบบ ท้อแท้ นะคะ ท้อแท้ ไม่ไม่เต็มที่กับกิจกรรม ทุกคนพร้อมเสียบนะอันนี้พูดเลยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการเก็บตัว สามสิบห้า วันทั้งหมด ห้า สัปดาห์เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะอ่ะดู วันที่สามนะคะจะเป็นวันลงทะเบียนเข้ากองนะคะ วันแรกของเรา first impression นะคะสำคัญมากๆสำคัญมากๆ ปีที่แล้วเนี่ยเรามี น้องหลายๆคนนะคะ ก็คิดคอนเซ็ปต์กันมาแตกต่างกัน ก็จะมีทั้งคนที่ได้เป็นไวรัลในวันนั้นเลย ก็คือน้องคนที่ถือป้ายเกี่ยวกับรณรงค์ชาวนานะคะจำได้ไหม ได้นะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ อันนี้อยากให้ทุกคนเตรียมตัวมาให้ดีนะคะ กลับไปหน้าเมื่อกี้อีกค่ะ วันที่สี่นะคะเป็น activity วันที่ห้าเป็นวันสำคัญของเราอีกวันหนึ่งก็คือวันแถลงข่าวนะคะ เปิดตัวมงกุฎ Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ วันที่หก วันที่เก้าก็จะเป็น activity นะคะ วันที่สิบนะคะจะเป็นวัน T-Pop Star รอบออดิชั่นนะคะ เป็นวันแรกที่เราจะมีการออดิชั่นน้องๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนเตรียมตัวมาให้ดีนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นะคะ เราจะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ อขอสไลด์ภูเก็ตเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่ภูเก็ตนะคะ กิจกรรมที่ภูเก็ตค่อนข้างแน่นนะคะ แน่นมากๆนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สิบเอ็ดนะคะ Day one จนถึงวันสุดท้ายเลย วันที่สิบสองนะคะ เราจะมี The Grand Gala นะคะ Life of อ่ะโอเค Life of เปอร์ลานากันนะคะ เปอร์ลานากันเนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมจีนกับมาลายูนะคะ ก็จะเป็นให้น้องๆทุกคนนะคะใส่ชุดปาเต๊ะมีการประกวดด้วยนะคะ ให้ทุกคนเตรียมตัวมาให้ดีนะคะ วันที่ สิบสาม นะคะจะเป็น เกี่ยว City of Light นะคะเม Magic Carnival นะคะ เราจะไปที่ Carnival Magic นะคะ ทุกคนจะต้องใส่ชุดแฟนซีนะคะ ร่วมขบวนด้วย อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวนะคะ วันที่ สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นวันที่ทุกคนจะต้องแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึง เพราะเราจะไปพบผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกันนะคะ ต่อเลยค่ะ วันที่ สิบห้า นะคะ ก็จะเป็น Beach Day นะคะ ทุกคนก็จะไปโปรโมททะเลภูเก็ตกันนิดหนึ่งนะคะ หนูไม่ต้องห่วงลูกพี่จะส่งสไลด์ให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะอันนี้นั่งดูกัน ไม่ต้องห่วงนะคะ วันที่ สิบหก นะคะ ก็จะเป็น Sport Day นะคะ ทุกคนก็จะมีกิจกรรม Sport Day ให้ทุกคนได้เล่นกันนะคะ มีเกม มีกิจกรรมมากมาย วันที่ สิบเจ็ด นะคะ Renaissance of the South นะคะ ก็เป็นการประกวดชุดชาติพันธุ์นะคะ ชาติพันธุ์ภาคใต้นะคะ คอนเซ็ปต์คือชาติพันธุ์ภาคใต้ย้ำนะคะ โอเค วันที่ สิบแปด นะคะ เป็นรอบ Swimsuit Competition นะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เตรียมตัวฟิตหุ่นร่างกายให้ดีนะคะ ทุกๆรอบการประกวดของเราเนี่ย หนูพลาด Day one ไม่เป็นไร หนูพลาดครั้งที่สองยังมีโอกาสให้แก้ตัว ครั้งที่สามโอเค ยังมีโอกาสให้แก้ตัว แต่ถ้าหนูพลาดทุกวันเลยนะคะ พี่ก็ไม่รู้จะเอาคะแนนที่ไหนให้เหมือนกัน พลาดแล้วตั้งสติทำวันต่อไปให้ดีที่สุดนะคะ อันนี้เหมือนว่ากิจกรรมมันจะเป็นการเก็บตัวที่จังหวัดภูเก็ต แต่ท้ายที่สุดแล้วมันสำคัญมากๆ โดยเฉพาะ Swimsuit Competition นะคะ โอเค ต่อไปเลยค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะ รอบมิสแกรนด์ขวัญใจภูเก็ต อันนี้ทุกคนน่าจะเคยดูอยู่แล้ว เรามีการประกวดมิสแกรนด์ขวัญใจทุกๆจังหวัดเก็บตัวที่เราไปนะคะ ก็จะมีการใส่ชุดราตรีแล้วก็ชุดพื้นเมืองของแต่ละจังหวัดนั้นๆนะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ The Grand Concert Live in Phuket นะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่งในโชว์ของ The Grand Concert นะคะ ที่เราร่วมทำกับจังหวัดเอ่อร่วมทำกับทีม Miss Grand Phuket นะคะวันนี้ก็จะมีศิลปินหลาย ๆ ท่านมาอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดอีกทีหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด อันนี้จะเป็นเรื่องของ พี ดี นะคะ Potential Director ทุก ๆ คนนะคะ ก็จะมีงานเลี้ยงนะคะ Whole City Party The Director of the Year นะคะ น้อง ๆ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ น้อง ๆ ไปซ้อมนะคะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของ พี ดี เขาสนุกกันนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ โอเค วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เราจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากซ้อม เพราะโชว์ของเราปีนี้นะคะหนักมากจริงๆ อยากให้ทุกคนไปเต็มที่กับการซ้อมทำขอทำโชว์ทำกิจกรรมนะคะ วันที่ สามสิบ กลับมาถึงเป็น National Costume Competition นะคะ เป็นการประกวดที่ใหญ่ที่สุดของการประกวดชุดประจำจังหวัดของประเทศไทยนะคะ ทุกคน อย่าลืมส่งคอนเซ็ปต์ชุดให้พี่นะคะ ไม่เปลี่ยนวินาทีสุดท้ายนะ เพราะว่าเราอะไร เรามีเวลา สอง เดือนเต็มๆนะคะ ในการจัดเตรียมเรื่องพวกนี้นะคะ อย่าพลาดนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งจะเป็นวัน T-pop Star Concert สวยค่ะ โอเค T-pop Star Concert น้องๆที่ได้รับการออดิชั่นตั้งแต่นะคะ ตั้งแต่วันที่เอ่อสิบ มีนาคมนะคะ ก็จะคัดเลือกกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึง Final List นะคะ เราก็จะได้โชว์ในวันที่หนึ่งนี้ด้วย แล้วก็จะมีการคัดเลือกอีกทีวันนี้ด้วยนะคะ อ่าต่อไปค่ะ วันที่สามก็จะเป็นวัน preliminary นะคะอ่าโอเค เตรียมตัวให้ดีนะคะ preliminary เนี่ยกับวัน final ไหนสำคัญกว่ากันรู้ไหม preliminary สำหรับพี่คือ preliminary คือเป็นวันที่จะรู้เลยว่าใครจะเข้า top ยี่สิบนะคะ วัน final คือเรานิดๆหน่อยๆบิดไปบิดมา แต่วันนี้คือวันที่เราจะเห็นเลยว่าน้องคนไหนที่ยังอยากจะทำงาน อยากจะอยู่ต่อกับเรา อยากจะทำภารกิจของเราไปด้วยกันนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ วัน final ของเรานะคะ วันที่ หก เมษายนนะคะ การ final อยากจะมี moment แบบนี้นะคะ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดนะคะ โอเค ต่อเลยค่ะ โอเค การที่เราจะประสบความสำเร็จและเอ่อสามารถทำงานร่วมกับ Miss Grand Thailand ได้เนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะคะหนึ่ง ready to work นะคะะถึงเวลาทำงาน ถึงเวลาที่จะต้องถ่ายรูป ถึงเวลาที่ต้องโพสต์นะคะ ถึงเวลาที่จะต้องออกมา present ในกิจกรรมต่างๆ เราก็ต้องทำให้เต็มที่ บางคนเนี่ยพี่เดินไปให้แสงกับที่แล้วนะคะ แต่ก็บอกเออหนูไม่มั่นใจ หนูไม่พร้อมเนี่ยพี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ เรื่องพวกนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องช่วยหาแสง เอาแสงไปให้ช่วยคว้าไว้ให้หน่อยนะคะ โอเค follow the rules นะคะ ก็คือมีกฎระเบียบอะไรบ้างนะคะ ต้องปฏิบัติตามตลอดการประกวด Miss Grand Thailand นะคะ มีกฎเยอะมากนะคะ แต่ถ้าหนูทำตามกฎหนูจะไม่รู้สึกว่าหนูเอ่อมีอะไรที่จะต้องมานั่งเสียใจที่หลัง เช่น เดินมาหาพี่ว่า เอ๊ะ พี่คะ อืม พอดีว่า หนูเนี่ย ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ หนูต้องทำยังไงบ้างคะอย่างนี้พี่ไม่ได้ใจร้ายนะคะ กองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไม่เคยใจร้ายเลย ขอแค่หนูอธิบายเหตุผลว่าหนูต้องทำอะไรนะคะ เช่น หนูจะต้องออกไปข้างนอกเพื่อเอ่อ ไป fix เอ่อ boom ซิสหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมติว่าสมมติว่าตอนเก็บตัวเนี่ยมันมีเรื่องของการทำหน้าอกมาใช่ไหมแล้วมันเกิดแบบอุบัติเหตุขึ้น อย่างเงี้ยแล้วหนูต้องขาดกิจกรรมอันนี้เข้าใจได้ แต่ถ้าสมมติว่าหนูจะต้องออกไปข้างนอก เพราะว่าหนูลืมของลืมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้ไม่ไม่อนุญาตนะคะ ต่อไปค่ะ always on time วันนี้มีใครมาสายไหมคะ เยอะ Look good all the time โอเค วันนี้นะคะ ทุกคนแต่งตัวมาสวยสวยงามทุกคน อันนี้ถูกต้องตรงตามธีมนะคะ การประกวดนางงามไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่า มาตรงต่อเวลา สวยงามนะคะ look good นะคะเอ่อ enjoy every activity อ่ะวันนี้เรา enjoy หรือเปล่า enjoy ไหม enjoy ค่ะ โอเค ต่อจากนี้เนี่ย นอกจาก activity ที่เราจะมี กันนะคะ ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมี activity ย่อยๆ อย่างเช่น classroom อย่างเช่นการอบรมของสปอนเซอร์ต่างๆนะคะ เราสนใจ ที่จะติดตามนะคะ ติดตามคอยดู คอยที่จะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไร ในจังหวะตรงไหนตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ย อยากให้ทุกคนนะคะกระตือรือร้นในการที่จะ enjoy ใน activity ด้วยนะคะ แล้วก็ know what to post นะคะ know what to post หนูต้องรู้ว่าอะไรที่หนูควรโพสต์ อะไรที่หนูไม่ควรโพสต์ โอเค กิจกรรมของสปอนเซอร์ที่มีแคมเปญต่างๆ อันนี้ควรโพสต์ แต่อะไรที่มันเป็นเรื่องที่เป็นภาวะอารมณ์ต่างๆ ควรโพสต์ไหม ไม่ควร ถ้ามันเป็นเรื่องดีก็โอเค แต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีเก็บไว้ในใจนะคะ รู้ทันโซเชียล แล้วก็ เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองนะคะ โอเค จบแล้วค่ะ เอาต่อไป อ่า โอเค Beauty Body Brain and Business นะคะสี่อย่างนี้นะคะที่มิสแกรนด์เฟ้นหามาตลอดนะคะ เราต้อง ดูว่าเรามีทั้งสี่อย่างครบหรือยัง นะคะ รู้ไหมว่าใคร <laughs> น้องฝ้ายสุภาพรนะคะ น้องแพม แล้วก็พี่หยองยาดา แล้วก็ พี่อิงฟ้าวลาหะนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ โอเค
ครับผมเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้กับพี่แวนด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกคนครับขอ